สวัสดีครับสวัสดีสมาชิกทุกท่านครับที่เข้ามาแล้วก็ช่วยกันกด ติดตามกดกระดิ่งและแจ้งเตือนด้วยนะครับคนที่เข้ามาใหม่ก็ขอให้ช่วยกันกดติดตามด้วยนะครับจะได้ทันคลิปต่อไปครับอันนี้คือเป็นวิเคราะห์แล้วนะครับวิเคราะห์ของแต่ละสูตรครับจากสูตรที่1ยันสูตรที่5นะครับ สูตรที่6 7 8ผมตัดเลยเพราะว่าผมจะเอาวิเคราะห์เลย อันนี้คือสูตรที่1นะครับสูตรที่1ผมให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับสูตรที่1มี อะไรมาก็จะมีตัวนี้ครับเด่นที่จะมา3ตัวนี้นะครับสูตรที่1อันนี้คือสูตรที่2ครับสูตรที่2ก็จะเด่น3ตัวนี้เหมือนกันนะครับ3ตัวนี้ สูตรที่3ก็จะเด่น3ตัวนี้นะครับแต่ละสูตรไม่ต่างกันนะครับไม่ต่างกันเลย นี่สูตรที่4นะครับเห็นไหมครับยังไม่แตกต่างเลยนะครับยังไม่แตกต่าง อันนี้คือสูตรที่5ครับสูตรท้ายนะครับก็ยังไม่แตกต่างนะครับยังใกล้เคียงกันอยู่นะครับสูตรที่1ยันสูตรที่5นะครับ ก็ ดูคร่าวๆนะครับดูคร่าวๆตอนนี้คือการวิเคราะห์แล้วนะครับการวิเคราะห์ ของแต่ละสูตร1และสูตร2 2 3 4 5นะครับ ผมก็ขอคำเตือนก่อนนะครับ สูตรหวยที่นำมาแบ่งปันเป็นเพียงแนวทางและสถิติในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับอันนี้คือช่องของผมนะครับก็คนที่เข้ามาใหม่ก็ช่วยกันกดติดตามนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับ ก็ แต่ละเพจไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้คือวิเคราะห์สูตร2ตัวบนครับคือการวิเคราะห์นะครับ เป็นการหาแนวทางนะครับแนวทางก็จะมีเข้ามั่งพลาดมั่งก็ แล้วแต่ตัวเลขนะครับก็มีผิดพลาดมั่งเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ก็เป็นแค่แนวทางนะครับ ผมก็เริ่มตั้งแต่5งวดล่าสุดนะครับ5งวดล่าสุด ผมก็จะเริ่มตั้งแต่งวดที่ออก843019นะครับ65นะครับก็ทั้งหมดก็จะมี6หลักตัวนี้นะครับที่จะเป็นตัวหลัก นอกนั้นก็จะเป็นตัว3ตัวนะครับอันนี้เป็น จะลงมาคือตัวบนอย่างเดียวนะครับตัวบนอย่างเดียว จะไม่ค่อยลงล่างนะครับของการวิเคราะห์สูตร2ตัวบนนะครับไม่ค่อยลงล่างนะครับจะขึ้นบนอย่างเดียวนะครับ อันนี้ก็จะได้011237นะครับ011237นะครับก็จะมี6ตัวนี้นะครับที่เป็นตัวหลัก ก็จะเข้า0นะครับเข้า0และเข้า3นะครับ ของบนนะครับของ2ตัวบนนะครับ ล่างไม่ค่อยจะลงนะครับ ก็จะเข้าตัวนี้นะครับเข้า0และ3นี่นะครับ คือทำไมถึงได้6ตัวนี้นะครับก็คือเอาตั้งแต่สูตร1ยันสูตร5นะครับใส่ ก็จะเน้นตัวนี้นะครับ งวดต่อไปเลยนะครับงวดที่ออก1329039 9นะครับ จะได้27209นี้นะครับ ก็จะมีดังนี้นะครับก็จะมี6ตัวนี้นะครับ6ตัวหลักก็คือ0 0 1 2 7 9นะครับ0 0 1 2 7 9นะครับก็จะได้2และ7นะครับ2และ7ก็ได้ทั้งหมดเลยนะครับ2และ7ก็จะมีตัวล่างติดมาตัวหนึ่งนะครับคือ0และ9นะครับ0และ9แต่คือว่าตัวล่างผมไม่เน้นนะครับสูตรวิเคราะห์2ตัวบนนะครับไม่เน้นสูตร2ตัวล่างนะครับ2ตัวล่างอีกอย่างหนึ่งนะครับ งวดต่อไปเลยนะครับงวดที่ออก125272นะครับ09ก็ จะมีดังนี้นะครับจะมี6ตัวนี้นะครับคือมี2มี3มี4มี5มี7และ9นะครับ มี2มี3มี4มี5มี7และ9ก็จะได้872ตัวนี้นะครับไอ้30นี้ ไม่ต้องเน้นนะครับเพราะว่าไม่ค่อยเข้านะครับ2ตัวล่างนะครับจะเข้า2ตัวบนคือ2กับ7นะครับ2และ7ก็ ไปเน้นๆคือ2และ7ก็คือว่ายังเข้านะครับ ต้องขออภัยครับ ก็ยังเข้านะครับยังเข้า ของงวดถัดไปเลยนะครับ26487230นะครับ26487230นะครับ ก็จะได้6ตัวนี้นะครับ6ตัวนี้ก็คือ015789 015789นะครับ เลขถัดไปคือ60516นะครับก็จะได้605นะครับคือได้05ครับได้2ตัวหลังนะครับ คือ0และ5นะครับ0และ5ก็ถือว่ายังเข้านะครับ เข้ามาแล้ว4งวดนะครับเข้ามาแล้ว4งวด งวดที่5นี้ก็เข้านะครับ แต่ผมไม่ได้ลงนะครับผมไม่ได้ลง อันไหนเข้าคือเข้าอันไหนไม่เข้าผมก็บอกไม่เข้านะครับงวดต่อไปเลยนะครับ922605 922605 ออก เลขท้าย2ตัวคือ16นะครับแต่คือว่าผมไม่เน้นล่างนะครับผมบอกแล้วผมไม่เน้นล่างผมเน้นบนครับของการวิเคราะห์นะครับ ก็จะได้6ตัวหลักนี้นะครับ0 3 6 7 8 9นะครับ0 3 6 7 8 9นะครับ งวดล่าสุดคือได้530นะครับ62ก็จะได้30นะครับ ก็ยังเข้านะครับงวดที่แล้วคือ30นะครับ อันนี้คือการวิเคราะห์เลข2ตัวบนครับก็จะมาชุด หลักหน่วยและหลัก10นะครับหลักหน่วยและหลัก10นะครับหลักร้อยยังไม่มีนะครับหลักร้อยยังไม่มี ก็จะมีเข้ามั่งหลุดมั่งนะครับต้องขออภัยนะครับบางอันก็ไม่เข้าบางอันก็เข้านะครับ แต่คือว่าเป็นการวิเคราะห์หาเลขนะครับ จะมาตัวใดตัวหนึ่ง อันนี้ผมก็ทำการวิเคราะห์ให้เลย วิเคราะห์2ตัวบนนะครับมี15ชุดนะครับ15ชุด อันนี้ก็จะได้6ตัวหลักตัวนี้นะครับ6ตัวหลักก็จะมี2 3 5 6 7 8นะครับ2 3 5 6 7 8ไอ้2 3 5 6 7 8มาจากไหนก็ลองย้อนไปดูสูตรที่1ถึงสูตรที่5นะครับว่าผมมีตัวไหนมั่งที่จะมานะครับ ตัวนี้อาจจะตัดทิ้งนะครับตัวนี้อาจจะตัดทิ้งนะครับแต่ก็ยังต้องปิดไว้ครับเพราะว่าทำตามสูตรครับ สูตรการวิเคราะห์นะครับ ผมจะเขียนไว้เลยคือว่าจับคู่ไว้ให้15ชุดนะครับ15ชุด เดี๋ยวผมเปลี่ยนปากกาก่อน15ชุดก็จะมี2 3 2 5 2 6 2 7และ28นะครับ3 5 3 6 3 7 3 8นะครับ5 6 5 7 5 8นะครับ แล้วก็6 7 6 8 7 8นะครับลองนับกันดูว่าครบ15ชุดหรือเปล่าครับนับเลย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15ทั้งหมด15ชุดนะครับ2ตัวบนท้ายนะครับ2ตัวบนท้าย จะออกวันที่31นะครับ31เดือน7นะครับ2566นะครับ ก็จะมีดังนี้นะครับผมไม่ตัดนะครับผมยังไม่ตัดนะครับ เพราะผมเน้นก่อนคือ15ชุดนี้นะครับที่จะมาตัวใดตัวหนึ่ง แต่ ต้องย้อนไปดูสูตรที่1นะครับสูตรที่1ยันสูตรที่5มีอะไรมั่งผมก็ย้อนไปดูให้ ย้อนให้ดูอีกทีหนึ่ง สูตรที่1ก็จะมี5 6 7นะครับ เน้นเลย5 6 7ไว้ก่อน ลองย้อนว่ามีไหมมี5 6 7สูตรที่2 3 5นะครับ3 4 5มีอะไรมั่งก็3 4 5 4หายนะครับ โอ้นะครับ สูตรที่3 4 6นะครับลองดูนะครับ มีแต่5 6นะครับ สูตรที่4 5 6 7นะครับก็ยังย้อนไปดูอีกทีนึงนะครับ5 6 7สูตรที่5 4 6 7นะครับก็4ไม่มีนะครับจะ6 7ก็ลองไปพิจารณา ญาณดูนะครับ ว่าตัวไหนน่าจะมาตัวไหนน่าจะดับนะครับผมก็บอกไม่ได้นะครับแต่ผมจะเน้นว่า15ชุดที่จะโผล่มา1ตัวนะครับ มา1ตัวคือว่า ถ้าให้เดาก็คือว่าผมจะเน้นไว้ก่อนเลย3 6 7นี่นะครับ ที่จะมา1ตัวนะครับ ถ้าเน้นก็คือให้เน้นตัวนี้มาเลย แล้วก็เน้นตัวนี้นะครับ เน้นชุดนี้นะครับ ก็จะเหลือน้อยตัวนะครับก็จะเหลือ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับ นอกนั้นคือตัดทิ้งเลยนะครับแต่ผมจะไม่ตัดนะครับ ก็อันนี้คือการวิเคราะห์สูตร2ตัวบน15ชุดนะครับ คนที่เข้ามาใหม่ก็ช่วยกันกดติดตามกดกระดิ่งและแจ้งเตือนด้วยนะครับจะได้ให้ผมเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับ คลิปจะทำมาเรื่อยๆนะครับจะทำมาเรื่อยๆจะไม่ขาดตอนนะครับ เพราะท่านติดตามผมผมก็จะทำคลิปให้ดีที่สุดนะครับ ผมก็ขอจบเพียงคลิปแค่นี้นะครับขอบคุณนะครับที่รับชม แล้วโอกาสหน้าจะเจอกันใหม่นะครับขอบคุณนะครับ